สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการแก้ไขเรื่อง edit กันต่อนะคะ ก็เรื่องที่ผิดกันเยอะนะคะก็คือ tense ถูกไหมคะ tense เนี่ยไม่ง่ายเลยเนาะเวลาโดยเฉพาะเวลาที่เขียนนะคะ เวลาภาษาพูดมันยังโอเคเนาะ สามารถใช้ context ใช้ clue ช่วยได้นะคะแต่ว่า verb tense ที่ต้องแก้กันเยอะนะคะ ในการเขียนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออใช้ tense ไหนในประโยคนี้นะคะ มันคือต้องดูว่า tense ในทั้งเวลาเราเขียนหลาย ๆ ประโยคเนี่ยมันถูกไหมด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยปัญหานี้เขาเรียกว่า verb tense consistency นะคะ consistency เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าสม่ำเสมอถูกไหมก็คือว่าความหมายนะคะถูกต้องอะไรเงี้ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่จำเป็นนะคะ มาดูกันนะคะ ดูจากตัวอย่างนะคะ The bell rang and the classroom empty คือว่าพอเสียงระฆังมาว่าเลิกเรียนแล้วเนี่ย โอ้โหแบบ classroom ก็เอ่อว่างเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่า consistent นะคะ เพราะว่าทำไมคะ ใช้ rang เป็นอดีต แล้วก็ empty ก็เป็นอดีตนะคะ เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นเกิดขึ้นไปแล้ว เราก็อันนี้ง่ายๆถูกไหมคะ ถ้ามันเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน เราก็ใช้ tense เดียวกันถูกไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเหตุการณ์มันเกิดต่างเวลากันเนี่ยนะคะ เราก็ต้องใช้ tense ให้มันต่างกันด้วย เพื่อจะดูว่าเพื่อจะบ่งบอกไว้ง่ายนะคะ ว่าอะไรเกิดก่อนนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ I play football now but I played basketball in middle school นะคะ ก็จะเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้เนี่ยเล่นฟุตบอลนะคะ แต่ว่าตอนที่อยู่มต้นนะคะเอ่อเล่นบาสเกตบอลนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น past tense ถูกไหมคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นอดีตถูกไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น present tense ถูกไหมคะ เพราะว่าใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะนะตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าเออบางทีเนี่ยนะคะ ถ้าตอนที่ใครบางคนที่เคยเรียนใช่ไหมคะ สมัยก่อนก็จะเห็นว่าเอ้ยประโยคเดียวกันนะมันควรจะ tense เดียวกันอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นประโยคเดียวกันก็จริงแต่ว่าความหมายนะคะเราเราเก่งขึ้นแล้วเรามาฝึกเขียนนะคะ เราเราไม่ได้ตอบ multiple choice แล้วใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราต้องรู้ว่าโอเค มันขึ้นอยู่กับความหมาย มันไม่มีสูตรตายตัวแบบว่าเออประโยคนี้นะคะ หรือว่าใช้คู่กับคำนี้ใช่แบบใช้กับ since for อะไรเงี้ยแล้วมันมีสูตรว่าเออต้องใช้ tense นี้เท่านั้นนะคะ มันมันมันใช้ไม่ได้ละ มันต้องดูตามความหมายนะคะดูตัวอย่างหนึ่งนะคะ Joan mentioned that she had invited some of her neighbors to the party นะคะ อันนี้จะเห็นว่าโจนคือ mention ถูกไหมคะว่าเฮ้ยโจนแบบพูดถึงในอดีต การที่เธอพูดอะพูดเกิดขึ้นไปแล้วพูดในอดีตนะคะ พูดว่าอะไรคะ she had invited นะคะ some of her neighbors to the party คือชวนเพื่อนบ้านนะคะบางคนเนี่ยมาปาร์ตี้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยบางคนจะสงสัยว่าเออแล้วทำไมตรงนี้ใช้ had invited ถูกไหมคะทำไมใช้ past perfect ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรคะ คือ past perfect เนี่ยเราจะใช้เฉพาะกรณีที่เราต้องการจะบอกว่ามันอะไรเกิดขึ้นก่อนเอ่อเหตุการณ์ในอดีตไว้ง่ายนะคะ ถ้าอันนี้เป็น timeline เนาะถ้านี้เป็น timeline นะคะ อันนี้เป็น present ปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็น future แล้วก็ตรงนี้เป็น past นะคะ ตรงคือทีนี้เนี่ยตัว mention นะคะ คือการพูดเนี่ย มันอยู่ในอดีตถูกไหมคะ ก็คือเหตุการณ์นี้เราเป็น verb ตัวที่หนึ่งกันละกัน อันนี้เป็น verb ตัวที่สองนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้การที่การที่เธอการที่โจนพูดนะคะ มันต้องพูดนะคะ หลังจากที่เขา invite neighbor ไปแล้วถูกไหมไม่งั้นเราจะพูดได้ไง ไม่งั้นเธอจะพูดได้ไงใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยตัว verb เหตุการณ์ที่ สอง ก็คือการที่ invite นะคะ มันเกิดขึ้นก่อนการพูดถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ past perfect เพื่อจะบอกว่าเออไอไอตัวก้อนนี้นะ มันเกิดก่อนการพูดนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยอ่ะให้ดูว่า สอง ประโยคใช้ tense ไม่เหมือนกัน ถูกเหมือนกันแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ประโยคที่ หนึ่ง I believe they own the Catopia Cafe นะคะ กับอีกอันหนึ่ง I believe they owned นะคะ the Catopia Cafe อันนี้เนี่ยทั้งสองประโยคนี้ถูกนะคะ ถูกทั้งสองอัน ไม่ไม่ไม่เอ่อถูกได้ทั้งสองอัน ขึ้นอยู่กับว่าความหมายที่เราจะสื่อคืออะไร ถ้าประโยคนี้นะคะ I believe they own the Catopia Cafe แปลว่าคือไงคะ ตอนนี้ก็ยังเชื่ออยู่ แล้วก็เขาก็ยังเชื่อว่าเขาเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าของอยู่ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยใช้ present tense เพราะว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้มันยังเกิดขึ้นตอนนี้ถูกไหมคะ แต่ว่าในประโยคนี้นะคะ I believe they owned the Catopia Cafe อันนี้หมายถึงว่าเออฉันยังเชื่ออยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ แต่เชื่อว่าเขาเคยเป็นเจ้าของในอดีตนะคะ ก็คือฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็แสดงให้เห็นว่าง่ายๆว่าเออเนี่ยไอ้สิ่งการที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยมันเกิดขึ้นในอดีต คือตอนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ ก็คือก็จะเห็นว่าประโยคเดียวกันนะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบถูกเหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าความหมายจะเป็นอะไรนะคะบางทีเนี่ยนะเอ่อหลายๆคนนะคะ เขียนมาให้ครูเอ่อให้ให้ให้ครูให้ feedback นะคะว่าต้องแก้ tense ยังไง ทีนี้เนี่ยมีหลายครั้งที่ครูต้องตอบว่าเอ่อขึ้นอยู่กับความหมายที่เราจะสื่อว่าอะไรถูกไหมคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามีกฎตายตัวละนะคะ บางทีเนี่ยเอ่อถ้ามันบางทีมันอาจจะไม่ผิด grammar มันได้ทั้งสองอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่าความหมายที่จะสื่อคืออะไร ฉะนั้นเนี่ยครูชอบเรื่อง writing นะคะ เรื่องการเขียน เพราะว่าพอฝึกเขียนแล้วปุ๊บมันมันบังคับแบบว่าง่ายให้เราคิดอะให้เราคิดให้ให้เอ่อลึกอะนะคะ ว่าเอ้ยแล้วความหมายที่เราต้องการจะสื่อคืออะไรกันแน่นะคะเอ่ออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จากเพื่อนในชมรม English Writing Made Easy นะคะ ก็ตัวอย่าง I had ever given a handmade knitting scarf to my English teacher นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็น past perfect ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรารู้ว่า past perfect เนี่ยเราจะใช้เพื่อที่จะต้องการบอกเฉยๆ ถูกไหมคะว่าเป็น present นะคะ อันนี้เป็น past นะคะ ก็ว่าเราจะตัวนี้เป็น past tense เนาะ present perfect เนี่ยจะใช้แค่เพื่อจะบ่งว่าอะไรคะ เกิดก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเท่านั้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ง่ายๆนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นนะคะ I gave a hand knit scarf to my English teacher ก็คือว่าเพื่อจะบอกว่าโอเคนะคะ มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น verb tense ที่ที่ความหมายมันถูกต้องนะคะกับกับที่สื่อมานะคะ อีกตัวอย่างถัดมานะคะ มาดูตัวอย่างถัดมา อันนี้จากชมรมเหมือนกันนะคะ There are two things I like to do on vacation. The first is reading a book. When I went to the department store, I always bought an interesting book, but finally I didn't have time to read it. The second is going to the market in the early morning. There is a shop selling delicious soy milk, but it open in the morning only นะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เรื่องความหมายอ่านแล้วเข้าใจถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเราจะเห็นว่ามันมีสองส่วนด้วยกันก็คือตรงตัวที่ไม่ได้เป็นตัวหนาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น present tense ถูกไหมคะอ่ะอันนี้เนี่ยโอเค เพราะว่าเอ่อต้องครูเข้าใจว่าต้องการที่จะสื่อว่าเออปัจจุบันนี้คือฉันแบบก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือแบบฉันเวลาไปเที่ยวเนี่ยฉันชอบทำสองอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันมีตัวหนาเนี่ยที่เป็นเอ่อตรงก้อนนี้นะคะบอกว่าเออแบบตอนที่ไปเออก็ไปไป went to department store แล้วก็ bought นะคะแล้วก็ didn't have time คือเป็นอดีตนะคะส่วนพูดถึงเวลาพูดถึงอ่ะไปไป market ตอนเช้าถูกไหมคะเป็น present tense ก็คือโอเคกูเข้าใจว่าความหมายก็คือว่าทุกวันนี้ฉันก็ยังชอบอยู่ถูกไหมก็ยังชอบไปตลาดเช้าตลาดตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าอ่าส่วนประโยคเอ่อตรงนี้นะคะบอกว่า there is อ่ะฮะ a shop but it opens only in the morning อะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า คืออ่านแล้วเนี่ยคนอ่านจะงงตรงที่ว่าไหมคะตรงเอ๊ะเหตุการณ์ตรงนี้ที่อธิบายตัวเอ่อส่วนแรกนะคะ เรื่องอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นอดีตนี่คือเล่าถึงเหตุการณ์การไปเที่ยวที่เพิ่งผ่านมาแล้วหรือเปล่านะคะแล้วทำไมส่วนถัดมาเนี้ยมันเป็น present tense ถูกไหมคะแปลว่าเราเราสรุปว่าอันอันนี้คือเหตุการณ์ที่ที่ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่หรออะไรเงี้ยคือมันไม่เขาเรียกมันไม่ consistent ถูกไหมคะว่าเอ้ยแล้วสรุปว่าเราพูดถึงเหตุการณ์ไหนกันแน่นะคะฉะนั้นเนี่ยครูจะลองแก้ให้นะคะเป็นวิธีหนึ่งที่แก้นะคะมันจริงๆมันก็แก้ได้หลายวิธี ตรงนี้เนี่ยครูก็จะเสนอว่าเออก็แก้ให้เป็น present tense ให้หมดเลย เพื่อที่จะบอกว่าเป็นเขาเรียกไงเป็นสิ่งที่ฉันทำอยู่ฉันทำฉันมันยังทำอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยนะคะ เวลาไปเที่ยวก็เปลี่ยนเป็น present tense ให้หมดเลยนะคะ ก็บอกว่าเออเนี่ย I'm reading a book. Before going on vacation, I always go to the department store to buy an interesting book นะคะ but I usually end up uh, not having the time to read it นะคะเสร็จแล้วพูดถึงว่า the second is going to the market early in the morning นะคะ because there are several shops that open only in the morning ก็จะเห็นว่าไหมคะเป็น present tense ให้หมด คนอ่านก็จะได้ไม่งงว่า อ๋อโอเค ทั้ง paragraph นี้นะ เราพูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ เรื่อยๆ ที่เป็นจริงนะคะ เป็นจริงอยู่ถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นเรื่อง verb tense consistency เนาะที่เราต้องดูภาพรวมทั้ง paragraph แล้วนะคะว่าเอ่อ tense มันตรงกันไหมนะคะ คือบางทีเนี่ยใน paragraph เดียวกัน tense มันอาจจะใช้หลาย tense ถูกไหมคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ tense เดียวกันใน paragraph เดียวกันเพียงแต่ว่าเราต้องให้แน่ใจว่า โอเคเขาเรียกไงมันเอ่อความหมายมันถูกไหมนะคะ ไม่ใช่กระโดดไปกระโดดมาแบบเอ้ยเรื่องนี้ <laughs> ใช่ไหมเรื่องนี้เป็น past tense อีกอีกประโยคนึงกลายเป็น present tense ทั้งทั้งที่เป็นเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่อง edit อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ อีเมลไว้ได้แล้วก็ครูจะคอยตอบนะคะสำหรับบทเรียนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในคราวถัดไปค่ะ